สวัสดีจ้า วันนี้มาทำข้าวหลามในลูกมะพร้าวกันจ้า มาดูส่วนผสมจ้า มีมะพร้าวอ่อน ข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำ ถั่วแดง ไม่มีถั่วดำเลยใช้ถั่วแดงแทน กะทิ เกลือ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว ขั้นตอนแรกจะนึ่งข้าวเหนียวก่อนจ้า เอาข้าวเหนียวดำผสมกับข้าวเหนียวขาว แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเอามาใส่ซึ้งนึ่งจ้า ระหว่างรอข้าวเหนียวมาขูดมะพร้าวจ้า จะขูดเป็นเส้น แต่เส้นใหญ่หน่อย ขูดมะพร้าวเสร็จแล้วมาเตรียมทำน้ำกะทิจ้า จะเทน้ำกะทิใส่หม้อผสม แล้วใส่น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง ตามด้วยเกลือ แล้วคนให้น้ำตาลละลายจ้า ตอนนี้ข้าวเหนียวเริ่มสุกใช้ได้แล้วจ้า ไม่ต้องนึ่งสุกมาก เพราะจะต้องเอาไปอบอีก เอาข้าวเหนียวใส่ชามผสมแล้วเทน้ำกะทิลงไป แล้วคนให้เข้ากัน จะเพิ่มน้ำกะทิอีกนิดหน่อยจ้า แล้วก็ใส่ถั่วแดง แล้วก็คนให้เข้ากัน ได้แบ่งข้าวเหนียวมาคลุกเคล้ากับเนื้อมะพร้าวอ่อน แค่พอใส่ลูกมะพร้าวลูกนึงจ้า เสร็จแล้วตักใส่ลูกมะพร้าวเลยจ้า ตักข้าวเหนียวใส่เต็มแล้วเอาเนื้อมะพร้าววางไว้ด้านบน และเติมน้ำกะทิลงไปจ้า จะใส่น้ำกะทิให้ท่วมข้าวเหนียว แล้วก็ใช้ฟอยล์ห่อลูกมะพร้าว ใช้ฟอยล์ห่อลูกมะพร้าวจะได้ไม่เกรียมไหม้เวลาอบ แล้วเอาเข้าเตาอบใช้ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะอบประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ตอนนี้ข้าวหลามในลูกมะพร้าวอบได้ที่แล้วจ้า ใช้เวลาอบไป สี่สิบห้า นาที
มากินข้าวหลามในลูกมะพร้าวกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า